ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณค่ะ เอ่อเราจะล้างอุปทานในขันธ์ห้าได้อย่างไรคะพิจารณาอย่างไรคะ
โอ้โห
นมัสการค่ะ
นี่ถามศาสนาทั้งศาสนาเลยนะเนี่ย
คืออยากรู้วิธี
ก็ที่สอนมาแล้วนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
สอนมาแล้วนี่แหละที่ทำอยู่แล้วนี่แหละคุณก็ทำได้มาบ้างนี่แล้วแหละก็คือรูปกับนาม รูปมันเป็นตัวตั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้ตั้งแต่รูปกับนามที่ตัวหยาบเป็นธรรมะสองนี่ไป เพราะฉะนั้นมันจะเป็นธรรมะสองหมดแหละ จากหยาบได้กายมันคือตั้งแต่อุตุนิยามพีชนิยาม จนกระทั่งมันเข้าไปหาจิต มันก็จะมาเป็นเจตสิก ก็เป็นเวทนา คุณก็ล้างธรรมะสองของเวทนาอีกโดยเหตุที่มันอยู่ที่เวทนา คุณล้างได้แล้ว จิตในจิตคุณจะได้ด้วย เวทนานี่ก็คือสังก็คือเจตสิกของจิต นะ เจตสิกของจิตจิตก็จะได้ด้วยทำเวทนานี่แหละเพราะด้วยกรรมฐานของศาสนาจึงไม่ใช่กรรมฐานที่จิตกรรมฐานที่เวทนา ทำเวทนาเนี่ยจะได้ทั้งกายจะได้ทั้งจิตจะได้ทั้งธรรมะ เพราะเวทนาจึงสำคัญที่เวทนาร้อยแปดนี่ให้ชัดเจนเพราะที่มามันครบหมดแล้วร้อยแปดเนี่ย เวทนาสองคือส่วนนอกกับส่วนใน แล้วกายิกะ กับเจตสิกะ เป็นธรรมะสองคู่ เพราะฉะนั้นนอกและในสองสองสภาพนี่นะต้องสัมพันธ์ต้องทำร่วมกันตลอดกาล เมื่อมันกระทบสัมผัสกันแล้วมันเป็นเวทนาปั๊บ นี่กายนะคือ ตัวกายกับจิตนี่มันคืออันเดียวกันแล้วมันก็จะต้องทำงานร่วมกัน พอทำงานร่วมกันก็เกิดเวทนา เวทนามันก็เป็น ไปปรุงกันเข้ามันจะเป็นไปได้สาม สุขทุกข์และก็ ไม่สุขไม่ทุกข์ สุขทุกข์กับอัพยกฤตก็ไม่สุขไม่ทุกข์ นะ เราก็เรียนรู้อันนี้ อย่างที่ได้อธิบายไม่ฟังว่าแยกแยะอธิปัสสะเป็นปัจจัยปัจจุบันนี้นอกปัจจุบันมันยังไม่จริงไม่แท้เราอย่าไปเอามามันเสียเวลา เอาปัจจุบันนี่มันจะได้ ได้ของแท้และของครบ ปัจจุบันนี้ได้ครบ มันก็ถ้าทำปัจจุบันเนี่ยกับเวทนาสอง โดยเหตุที่ไม่ได้เกิดสุขหรือเกิดทุกข์สุขกับทุกข์ก็ไม่ต้องกังวล เพราะสุขกับทุกข์อันเดียวกัน มันเหตุมันพาให้สุขหรือพาให้ทุกข์ คุณรู้เหตุมันพาให้ทุกข์ก็ตาม รู้เหตุมันพาให้สุขก็ตาม ก็พิจารณามันไม่ใช่ตัวตนมันไม่เที่ยงมันพาให้สุขให้ทุกข์นี่แหละ พิจารณาให้จิตมันเกิดปัญญาเห็นจริงไม่ใช่ว่าเข้าใจแล้วก็เอา เอาความหมายนี่ไปสวมมันเท่านั้น เอาความหมายไปสวมมันไม่ใช่ตัวตนความมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นเหตุแห่งทุกข์ ไม่ใช่เอาความหมายให้จิตของเรานี่เห็นความจริงเลยว่าเออมันไม่ได้อยู่กับเรานานมันไม่อยู่กับเราเป็นตัวอย่างนี้เป็นถาวรที่ไหน วางเดี๋ยวนี้คุณก็ปล่อยเดี๋ยวนี้ถ้าคุณเร็วได้ถ้าไม่เร็วก็เอามันอาจจะนอนไปอีกพักสักระยะหนึ่งแล้วมันก็ไม่อยู่กับเราแล้วคุณก็ไปคิดใหม่ปรุงใหม่เรื่องใหม่ไปอีกละ แล้วมันก็เหตุทุกข์นั่นมันคือเขาแปล โบราณอาจารย์เขาพยายามแปลว่า มันหมายถึงสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้ ทุกข์เนี่ย โบราณอาจารย์ผู้รู้นะท่านบอกว่าจะไปบอกว่ามันเป็นทรมานมันเป็นตัวลำบากลำบนมันเป็นตัวนั้นไอ้นั่นมันหยาบ แท้จริงมันเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้หรอกอย่างนี้มันไม่ตั้งอยู่อยู่ตั้งอยู่ไม่ได้เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไป ทุกข์เนี่ย มันไม่สิ่งที่ตั้งอยู่ได้นาน นะ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามพิจารณาเออเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวมันก็ไปละเดี๋ยวมันก็เป็นอันใหม่มาแทนมันก็จะต้องมีอาศัยอยู่ทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นเลยเพราะอันนี้นี่องค์ประกอบมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มันผ่านไปแล้วอันนี้มาใหม่ละ เดี๋ยวจะมาสุขมาทุกข์ใหม่ แต่มันไม่ใช่ตัวเก่าแล้วนะ เหตุปัจจัยใหม่แล้วนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่ใช่ตัวตนมันก็หายไปแล้วเดี๋ยวมันมาอีกมันมีใหม่มาอีกเพราะคุณยังไม่ตายตาหูจมูกลิ้นกายคุณยังรับรู้หมดทุกอย่าง แต่ ไอ้ฤาษีก็ดันไปผ่าให้มันดับ มันก็เลยเก่งตาเห็นรูปก็ยังไม่เห็นเลยหูได้ยินเสียงยังไม่ได้ยินเลย จมูกได้กลิ่นก็ยังไม่ได้กลิ่นเลย อ่าดับเองเลย ก็เลยไม่ต้องพูดกันแล้วคุณดับไปหมดแล้วคุณไม่ได้พิจารณาเลยว่ามันอะไรคืออะไรกันแท้ขนาดนี้มันมีอยู่เนี่ยรูปมันก็เห็นรูปอยู่คุณยังไม่เห็นน่ะ แล้วมันจะพูดรู้เรื่องได้ไง
ค่ะละ
คนอื่นก็เห็นหมดเลยแต่คุณไม่เห็น อ่า
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเห็นตามคนอื่นเป็นสมมุติสัจจะด้วยกันก็เหมือนกันหมดเราเป็นอันเดียวกันสัจจะมีหนึ่งเดียว
ค่ะล้างอุปทานขันธ์ห้าที่บอกว่ารูปเนี่ยรูปก็คือทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นคือรูปใช่ไหมคะเวทนาก็อย่างที่พ่อท่านให้
ใช่ หมดละ ไล่เข้ามาเรื่อยๆเป็นรูปแล้วก็มาไล่เข้ามาหาตัวปฏิบัติจริงคือเวทนา
อ่า ค่ะทำเวทนาให้เป็นศูนย์ใช่ไหมคะเป็นหนึ่งเป็นศูนย์
ให้เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นศูนย์
ค่ะ
อ่า
รูปเวทนาสัญญานี่ก็ เราทำ
ก็มาช่วยทำสัญญามาช่วยเสมอและเป็นตัวนำทำด้วย
ค่ะ
ต้องกำหนดเอาสัญญากำหนดรู้กายกำหนดรู้เวทนากำหนดรู้สังขารกำหนดรู้วิญญาณกำหนดรู้เจตสิกต่างๆทั้งหมดเลย
แล้วเรา ค่ะแล้ว
กำหนดอาการลิงคะนิมิตสัญญากำหนดรู้ทั้งนั้น
อืม สังขาร
อ่า ทั้งนั้นน่ะสัญญาเป็นตัวกำหนดรู้เวทนากำหนดรู้แม้แต่สัญญาเองก็ต้องกำหนดรู้ว่านี่เรากำลังใช้สัญญาเป็นนะ เป็นอาการของจิตที่มันกำลังทำงานกำหนดรู้กำหนดหมายอันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนี้
ค่ะ แล้ว
สัญญามันกำลังทำงานสัญญาเนี่ยเป็นตัว
อืม
ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย
ค่ะแล้วก็รู้ว่าเกิดจิตสังขารอะไรขึ้นมา
อ่าทั้งภายนอกหรือภายใน
ค่ะแล้วก็ปรับตรงนั้น
แล้วก็ปรับเหตุมัน ให้ไม่มีมี
แล้ววิญญาณนี่เรายังไงฮะ
วิญญาณไม่ต้องไปคำนึงคุณทำ
ไม่ต้องคำนึง
สามเนี่ยเสร็จแล้วก็กลายเป็นวิญญาณสะอาดวิญญาณสะอาดขึ้นเรื่อยๆเองอะ
อ๋อค่ะค่ะก็ทำอย่างที่เรา
นี่ต้องกลับไปอ่านคนคืออะไรทำไมสำคัญนักใหม่ละมั้งเนี่ย
ทำอย่างที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้มันก็เป็นการล้างอุปทานในขันธ์ห้าใช่ไหมคะ
อ่า ใช่
ค่ะกราบ
ล้างอวตารในขันธ์ห้านี่แหละ
กราบขอบพระคุณค่ะ
อ่า